กราบซุยดัดสุยครับผู้ชมท่านนะครับอยู่ช่องไม่มีสาระนะครับวันนี้ก็อยู่กับไอ้อย่างน้อง ไนน์ เอ็กซ์ จี อี อาร์ แอล นะครับผมอ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกนะครับอ่านแค่ออกแค่ข้างหน้าอยู่แต้ม ห้าพันห้าร้อย นะครับวันนี้เราจะพาน้องคนนี้ขึ้นมาสเตอร์เลยนะครับผมน้องผู้ชม ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้ก็ดันฟรีเช่นเคยนะครับผม ประมาณนี้ ไปไปดูอาวุธปืนกันเลยอาวุธปืนนะครับผมก็มี เอ เค เอ เค มังกรขาวในตำนานนะครับมีกอซ่าลันสองนะวันนี้ผมจะเล่นเป็น เอ เค มังกรขาวในตำนานนะเพราะว่าเป็น เอ เค ที่ผมชอบมากเมื่อก่อนนี่ผมยิงแบบเม็ดเดียวแดงแป๊ะแดงแป๊ะแดงแป๊ะเลยนะสำหรับใครที่ติดตามผมแรกๆอะเนาะก็แบบเออผมเซียน เอ เค มากเลยนะพอๆแบบไม่ไม่พอๆกับราชา เอ เค เม็ดเดียวอะใครจำได้เออนั่นแหละ เออประมาณนั้นเลยผมยิงได้พอๆประมาณนั้นเลยนะประมาณนี้นะครับผมไป ไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผม มามีตัว มาดิโดดยิงหัวแตกมาดิ มีตัวนั่นนะหัวแตกสวยโอ้โหยิงไม่คมเลยว่ะ ลงนึงหัวแตกครับผม
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ่ามีตัว โอ้ยแดงแปด ล่วงอีกตัวหัวแตกโอ้โหเก็บสามเอาเรื่อง เอาจัด มาดิครับ มาดิหัวแตกไปดิ ไอตัวมาดิแดงแปดไปดิ แดงแปดลงนึง มาดิมาดิมาดิ ไอ้ปาดไม่โดน ล่วงไปดิหัวแตก ไอ้นี่ก็จะเล่นไอ้นี่ก็จะเล่น เอาหัวไม่โดนหัว หัวแตกหัวแดงแดงครับผู้ชมมาดิโอ้โห ชาโคเหลืองเตอร์ก็แรงแรงจัด หัวแตกโอ้ยเอเคผมแล้วเอเคมังกรขาว บวกสามสอง โอ้ยเต็มเลย ลองนึง ลองนึง คุยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย มาดิมาดิมาดิกระสือไปกระสือไป มาดิครับโอ้ยไม่โดนสักเม็ดเลย ลงสองลงสองลงสองเอ้ยมันดึงกันอีกแล้วเจอกระสือเข้าไป มาดิ มาดิ มาดิลงสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงสองอีกเหรอ ลงสามมาดิ หัวแตกเอเค มาดิ มาดิครับหัวแตกแดงๆ
ไปตรงนั้น
มาดิ มาดิครับมาดิครับโอ้ยล่วงไปดิ มาดิครับหัวแตก เอามาดิ โอ้ยหัวไม่โดนหัวแตกสวย เอเคมังกรขาวไว้ใจพี่ไอ้สวัสดีครับ
Rampage.
ไอ้ก็ อุ้ยแม่งมันยิงแรงจังวะ บวกสี่สิบหก มาดิ โอ้โหยิงอึดจัดหมดแม็ก หัวแตกหนึ่ง มีตัวหัวแตกหนึ่ง มีตัวเปล่าไอ้มีตัว แดงแดง มาเดี๋ยวโอ้โหเหลืองเตอเลยอ่ะ ไอ้แดงแปดมาไม่ตายเหรอ บนยี่สิบเก้า มีตัวน่ะยำกำม่อมล่วงไปดิ สวัสดีครับโอ้ยหัวแตกหัวแตก สวัสดีครับหัวแตกไปดิ มีตัว มาดิล่วงหัวแตก แดงแปด มีตัว ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งหัวแตกไปดิ เอามาหัวแตกหัวแตกหัวแตกมีเปล่า โอ้โหเหลืองเต๋อ วันเขาโอ้ยหัวยืนแบบนี้หัวแตกสิ หัวแตกเอาเรื่องมีเปล่า บอกสี่สิบ มีตัว มาดิหัวแตกมาดิ มาดิมาดิ มาดิลวงหนึ่ง มีตัวหัวแตกลวงสอง มีเปล่า อุ้ยเยอะจัดเยอะจัดกระสือไปกระสือไป โอ้โหไม่ดาวเฮ้ยกดแดงๆไม่ดาว ปาระเบิดไป ปาไป ปาไปโอ้ยล่วงล่วงหมดหมดโอ้ยยังไม่หมดไอ้ตีไม่ หัวแตกหัวแตกฮะเข้าสี่ร้อยไม่ดาว เอ้ยเอ้ยต้องยิงแบบต้องยิงแบบเหลืองถึงจะดาว ไอ้หลังมา ล่วงอีกนึง มาดิปาเลยแล้วนี่นะไปกิน อุ้ยโดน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 เอานี่นะไปกิน เอาไม่ดาวสักตัวเลยเหรอเอาดี เอาเล่นเล่นตัวนี้ก่อนเลยหัวแตกไม่ดาว โอ้โหโอ้โหโอ้โหหัวแตกหนึ่ง มาดิมาดิโอ้ยไม่ดาวสักตัวขออนุญาตง้างระเบิดเลย ง้างระเบิด ปาเข้าไป ล่วงล่วงสองเอ้ยล่วงหนึ่งเหรอล่วงหนึ่งล่วงสองยังไง ปาไปโอ้ยแม่งเยอะจัดตรงนี้ มีป่ะ เอ้ยหมดว่ะหมดหมดหมดเอาเรื่อง
Rampage. Killing spree.
มีตัวมาเลยครับ หัวแตกไปดิ เอาเรื่องจัด Killing Spree โอ้ยยี่สิบเจ็ดมีตัวตัวแตกอุ้ยหูเกือบดาวคุณผู้ชมเลือดเหลือสอง
Killing spree.
แยกไปไม่ชุบแล้วนะ
เอาเอาแยกไปไม่ชุบ
ถ้าแยกไปอีกไม่ชุบแล้วนะ
เอาครับผมครับผมครับครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ไอ้อะไรครับหัวแตกมาดิ โอ้ยมันก็เปิดหัวผมแล้วคุณผู้ชม มีตัวมามานะ มาดิ ลงหนึ่งโอ้ยเหลืองเตอเลย ไม่ได้สามนะโดนโดนหนึ่งสี่
Triple kill.
โอ้ยแม่งเข้าไว้จัดมาดิหัวแตกลงสองลงสอง ไป
Quadra kill.
มาดิโอ้ยกระเสือ โอ้โหโอ้โหไม่ดาวได้ไง ลงสามลงสามโอ้ยจะเก็บสี่อยู่แล้ว เอาเรื่อง เอาเพื่อนแยกไปไม่ชูเพื่อนศูนย์คิวหมดเลยเพื่อน อะไรเนี่ย เอา มาดิครับพูดไม่ดาว มาดิ ลงหนึ่งอุ้ยเหลืองเตอเลยอ่ะ แย่ซ้ำเลย ไอ้สวัสดีครับ มาดิครับหัวแตกลงสอง เอาระเบิดไป สามลูก อ่าสามลูกไม่ดาว มาดิ มาดิแดงแปด มีตัวมาดิครับอุ้ยแดงแดงแดงแปดว่ะมีตัวโดมาดิ ไอ้นี่มันเอ้ามันไม่ใส่หูฟังเหรอ สวัสดีครับโดนโดนลงหนึ่งลงหนึ่ง ไป เอาเรื่อง ขวามือโอ้ยยิงยิงไข่ยิงไข่ล่วงไปดิสวัสดีครับตัวเดิมเลยล่วงอีกหนึ่งล่วงอีกหนึ่ง มีตัว มาดิครับโอ้ยจะเอาเคียวฟันผมไหม เอฟ ซี โอ้ยเฮ้ยเอาเอายิงผมแล้วก็ล่วงหมายความว่าไงมีตัวไอ้ไอ้ยิงไม่โดนตัวแตกไม่ดิเม็ดเดียวให้เม็ดเดียว มีตัวแดงแดงให้แดงแดงให้แดงแดง สวัสดีครับ มาดิหูเหลืองเตอ มีป่ะตัวแตก แดงแปดล่วงล่วง ไหนอะนั่นไงนั่นไงยิงขายิงขา มาดิ นี่ไม่นี่มันไม่ใช่ Arena Breakout ที่จะยิงขา มาดิครับล่วงไปดิ ไอหนึ่ง มาดิโอ้โหยิงไม่โดนล่วงล่วง มีเปล่าสวัสดีครับอุ้ยมันจะล็อกหวยเหรอล่วงอีกหนึ่ง มีเปล่ามีเปล่า สวยสวัสดีครับ มาดิ มาดิลงอีกหนึ่งลงอีกหนึ่งลงอีกหนึ่งมีตัวไอ้ลงข้างหลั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 งมาหลังมาหลังมา ได้คิวอ๋อ น่าจะกดกระสือนะ ตายในบวกสี่สิบเจ็ดนะครับผม มาดิ มาดิหูแดงแดง มีตัวมาดิ อุ้ยแม่งมันหลบว่ะ แน่ ไม่ไม่ใช่เกมซ่อนหาหาหาดิก็มาให้เห็น อุ้ยไม่โดนหัวว่ะ มีตัว หลังแตกหลังแตกผมบอกเลยมีตัวข้างล่างข้างล่างนั่งขี้หัวแตกไปดิมีตัว มาดิครับแดงแดง มาดิหัวแตก มีเปล่าโอ้โหแดงแดงเอเคแดงแดง หัวแตกไปดิมีเปล่า หัวแตกเอเค คมคม โอ้เหลืองเตออันนี้ไม่คมละ มาดิ มาดิโอ้ยโอ้ยสำนักเดียวกันสำนักเดียวกันสำนักอะไรเซาหลินเป้าสำนักเดียวกันใช่ไหมมาดิแต่ขออภัย มาดิครับ มาดิมาดิ ลวงอีกหนึ่งไอ้ไอ้ไม่ไม่เกิดเกิดลงสองลงสองลงสองโอ้โอ้เอาเอาหลังเกิดอีกโอ้โหแม่งยิงล้มชิบหายเลย
Quadra kill. Dominating.
มีตัว โอ้โหไม่ดาว มาดิ
ของอยู่นี่
อ้าไม่ดาว
กิล cooldown อยู่นี่
อ้าวจะดาว
ใช้ skill ค้นหาแล้ว
ผมจะดาวมาดิออกมา มาดิโอ้โหติดหัวอยู่ เอฟ ซี ตัวแตกโอ้โหสไลด์หน่อยโดนหัวยี่ดู นั่งทำไรนั่งขี้อีกแล้ว เอามาแดงแดงแดง
กิล cooldown
ปาเลยไปปาเลยไป เหลือหกตัวสุดท้ายรวมผมก็เหลือสามแหละมาดิมันอยู่บนเนี้ยนั่นไงนั่นไง เพื่อนเราเพื่อนเราเอาลมแล้วเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย เอ้ยเอาเรื่องว่ะเพื่อนเรา เอาเรื่องว่ะ มาดิ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยครับผมครับผมยิงยิงยิงไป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  มาดิหัวแตกเอาเรื่อง เฮ้ยเอาเรื่องจัด ยา มาเตอร์ครับผม โอ้ยเรียบร้อยนะครับผม เอาเรื่อง โอ้สัญลักษณ์ตาที่สามของน้องเขาเลยนะครับผม เอ้ยสี่สี่ re-rank พอดีโอ้โหขออนุญาตไปดันแกนสี่สี่ก่อนนะเออคลิปนี้ของนาย X X G E R L นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขึ้น master เป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ เอ เค มังกรขาวในตำนานนะถ้าชอบคลิปนี้ก็เริ่มกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย